สวัสดีครับท่านผู้ชม และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์บ้านเมือง และยุทธภูมิเดือดรอบรั้วบ้านเรา วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ และเป็นเรื่องที่โป๊ะแตกอย่างรุนแรงสำหรับฝ่ายตรงข้าม เมื่อความจริงถูกเปิดเผยออกมาจากฝั่งกองทัพไทย จนทำให้ภาพลักษณ์วีรบุรุษที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างสวยหรู ต้องพังทลายลงต่อหน้าต่อตาชาวโลก หัวข้อของเราในวันนี้คือ 18 เชลยฮีโร่ปลอม เปิดคลิปชิงซำแต ทหารม้าตีโอบเขมรยอมแพ้เพราะกลัวรถถังไทย เรื่องราวนี้ไม่ได้มีแค่การปะทะกันด้วยอาวุธ แต่มันคือสงครามข้อมูลข่าวสาร และความเป็นจริงในสนามรบที่โหดร้ายกว่าที่ใครจะคาดคิด เราจะพาไปดูเบื้องหลังยุทธการพิทักษ์ซำแต ที่ทหารม้าไทยโชว์ศักยภาพม้าเหล็ก ไล่บี้จนข้าศึกต้องยกธงขาว ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา เพจของกองทัพภาคที่ 2 ได้ทำการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่เป็นหลักฐานสำคัญระดับหมัดน็อก ซึ่งคลิปนี้ได้เผยให้เห็นเบื้องหลังของยุทธการพิทักษ์ซำแต ในสมรภูมิอำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่ที่ดูเหมือนจะเป็นป่าเขารกทึบธรรมดา แต่ในทางยุทธศาสตร์ นี่คือพื้นที่แห่งเกียรติยศ บนแนวรบปีกซ้ายของยุทธบริเวณกันทะลัก เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ฝ่ายตรงข้ามจ้องจะตะครุบ เพื่อใช้เป็นฐานในการรุกคืบเข้าสู่ดินแดนไทย ความเดือดของสถานการณ์ในวันนั้น ไม่ใช่การยิงปะทะกันประปราย แต่มันคือการปะทะที่เข้มข้น รุนแรงและเด็ดขาด เป็นการดวลกันระหว่างหน่วยยานเกราะและรถถังของฝ่ายไทย กับกองกำลังทหารราบและหน่วยสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาท่ามกลางเสียงระเบิดและอาวุธยิงเล็งตรงที่กดดันทุกวินาทีของลมหายใจ ภารกิจของทหารไทยในพื้นที่ซำแตนั้น ชัดเจนและหนักแน่นดังหินผา คือการทำหน้าที่เป็นโล่เหล็ก ป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามใช้กำลังยานเกราะหรือรถถังโอบตีแนวรบสำคัญในพื้นที่ภูผี สัตตโสม และเขาพระวิหาร ซึ่งหากพื้นที่ปีกซ้ายนี้แตก นั่นหมายถึงความมั่นคงของทั้งยุทธบริเวณจะสั่นคลอนทันที ดังนั้นชัยชนะที่ซำแตจึงไม่ใช่แค่การชนะศึกย่อย แต่มันคือเงื่อนไขของชัยชนะทางกระดาน และผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอันงดงามนี้ คือเหล่าอัศวินแห่งสนามรบ จากหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารม้าที่ 614 นักรบผู้ยึดมั่นในวินัยและความกล้าหาญ พวกเขาทำงานเป็นทีมภายใต้ไฟสงครามที่กดดันอย่างหนัก หน่วยทหารม้าของเรายังคงรักษาพื้นที่ ยับยั้งการโอบตี และคุ้มครองเพื่อนร่วมรบได้อย่างเด็ดเดี่ยว สมศักดิ์ศรีชายชาติทหาร ซำแตจึงไม่ใช่เพียงชื่อสถานที่ทางภูมิศาสตร์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเสียสละ และเกียรติยศที่จารึกไว้ด้วยหัวใจนักรบไทย แต่จุดที่น่าสนใจที่สุด และเป็นประเด็นที่เราต้องพูดถึงในวันนี้ คือคำสารภาพและภาพเหตุการณ์จริงในสนามรบ ที่ขัดแย้งกับสิ่งที่สื่อฝ่ายตรงข้ามพยายามนำเสนออย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาพยายามปั้นแต่งเรื่องราว ต้อนรับทหาร 18 นายที่ถูกจับกุมตัวไป และได้รับการปล่อยตัวกลับมา ประหนึ่งว่าเป็นวีรบุรุษสงคราม มีการจัดพิธีต้อนรับใหญ่โตที่กรุงพนมเปญ ประชาชนแห่แหนมามอบดอกไม้ ยกย่องเชิดชู ว่าพวกเขากล้าหาญเสียสละ แต่ความจริงในคลิปที่กองทัพไทยเปิดเผยออกมานั้น มันหนังคนละม้วนเลยครับท่านผู้ชม
จากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่ทหารไทยที่อยู่ในเหตุการณ์จริง ระบุชัดเจนว่าการปฏิบัติการในครั้งนั้นมีความยากลำบาก เพราะเป็นการสนธิกำลังตั้งแต่พลทหารนายสิบไปจนถึงนายทหารชั้นสัญญาบัตรทุกคนต้องร่วมมือกันภายใต้ความกดดัน แต่สิ่งที่ทหารไทยได้เปรียบคือ ความเชื่อใจและยุทโธปกรณ์ โดยเฉพาะรถสายพาน หรือรถถังของทหารม้า ซึ่งเป็นฝันร้ายของทหารราบฝ่ายตรงข้าม ทหารม้าไทยรู้ดีว่าจุดเด่นของตนคืออะไร และจะใช้อำนาจการยิง รวมถึงความคล่องตัวของยานเกราะเอาชนะข้าศึกได้อย่างไร มีการวางแผนเข้าตีอย่างรัดกุม เมื่อทหารไทยเคลื่อนพลเข้ายึดพื้นที่ซำแต ซึ่งเดิมทีเป็นพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัย และถูกข้าศึกยึดครองอยู่ ฝ่ายเราต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากการถูกยิงสนับสนุนจากแนวหลังของข้าศึก แต่ด้วยความกล้าหาญทหารไทยได้รุกคืบเข้าไปจนประจันหน้ากับข้าศึก และวินาทีนั้นเองครับ วินาทีที่ความจริงปรากฏ เมื่อทหารกัมพูชาเห็นยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ของไทย เห็นรถสายพานลำเลียงพลหุ้มเกราะ และรถถังที่ดาหน้าเข้ามาพร้อมเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มกึกก้องป่า แทนที่พวกเขาจะต่อสู้แย่งวีรบุรุษตามที่ถูกกล่าวอ้าง ทหารไทยเล่าว่า ผมเข้าใจว่าพอข้าศึกเห็นยุทโธปกรณ์ใหญ่ คิดว่าเขาจะสู้ เขากลับถอดปืน แล้วก็ยอม ยกมือยอมแพ้ ท่านผู้ชมครับ ฟังชัดๆอีกครั้งนะครับ ถอดปืน แล้วก็ยอม ยกมือยอมแพ้ นี่หรือครับคือพฤติกรรมของวีรบุรุษที่ได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติในพนมเปญ นี่คือความจริงที่เจ็บปวดสำหรับฝ่ายที่พยายามโฆษณาชวนเชื่อ ทหารเหล่านั้นไม่ได้สู้จนตัวตาย ไม่ได้กระสุนหมดแล้วสู้ด้วยมือเปล่า แต่พวกเขายอมแพ้ทันทีที่เห็นรถถังไทย
ด้วยความหวาดกลัวต่อแสนยานุภาพของทหารม้าไทย พวกเขาเลือกที่จะทิ้งอาวุธ และร้องขอชีวิต ซึ่งแน่นอนว่าทหารไทยเรามีมนุษยธรรม และปฏิบัติตามหลักสากล ผู้บัญชาการเหตุการณ์จึงสั่งให้จับเป็นเชลย และดูแลตามระเบียบ ไม่มีการทำร้ายซ้ำเติม นี่คือเกียรติของทหารไทยที่น่ายกย่อง การเข้าตีครั้งที่สองของทหารไทย เกิดขึ้นเพราะข้าศึกพยายามจะขยับกลับเข้ามาในพื้นที่เดิม ซึ่งทหารไทยถือคติว่า นี่มันบ้านของเรา เราต้องเอากลับมาให้ได้ คำพูดนี้สะท้อนถึงจิตวิญญาณรักชาติที่เปี่ยมล้น การปฏิบัติการจึงเป็นไปอย่างดุดันและรวดเร็ว จนสามารถผลักดันและจับกุมข้าศึกได้ในที่สุด ทางด้านคุณวาสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดัง ก็ได้ออกมาโพสต์ตอกย้ำความจริงเรื่องนี้เช่นกัน โดยระบุว่า ทัพภาคที่ 2 เปิดเบื้องหลัง 18 ทหารเขมรยอมแพ้แบบง่ายดาย ซึ่งก็คือ 18 ฮีโร่ของคนเขมรนั่นเอง เมื่อพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับทหารม้าไทยที่ขี่รถถัง และยานเกราะเข้ายึดช่องซำแต แนวรถเขาพระวิหาร ที่ทหารเขมรพยายามจะรุกล้ำเข้ามาตั้งแต่ปี 2554 ความพยายามของทหารเขมรที่จะเข้ายึดพื้นที่ซำแต โดยการระดมกำลังยานเกราะและรถถัง ตีโอบเข้ามา หวังจะยึดภูผี สัตโสม และหน้าแนวพระวิหาร แต่พวกเขาประเมินศักยภาพของทหารไทยต่ำเกินไป พวกเขาไม่คิดว่าจะต้องมาเจอกับของจริง อย่างหน่วยเฉพาะจิตกองพันทหารม้าที่ 614 ที่สกัดกั้นไว้ได้ด้วยยุทธวิธีที่เหนือชั้น การประสานงานที่ยอดเยี่ยมระหว่างผบ.ร้อย จ่า นายสิบ และพลทหารทำให้แนวรับของไทยแข็งแกร่งดังภูผาหิน ภาพที่สื่อเขมรพยายามสร้างขึ้น โพสต์ข้อความยกย่องว่า 18 เชลยคือฮีโร่ ขอแสดงความยินดีต้อนรับการกลับมาของวีรบุรุษนำภาพประชาชนมาต้อนรับด้วยความซาบซึ้ง มันช่างเป็นภาพที่ขัดแย้งกับคลิปวิดีโอที่เห็นทหารเหล่านั้นนั่งคุกเข่า มือไพล่หลัง ต่อหน้าทหารไทยอย่างสิ้นเชิง มันคือการขายฝันให้กับประชาชนของเขาเอง เพื่อกลบเกลื่อนความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธี และความล้มเหลวในการรุกรานอธิปไตยของไทย การที่ทหารกัมพูชาจำนวนถึง 18 นาย ยอมจำนนโดยง่ายต่อรถถังไทย สะท้อนให้เห็นถึงขวัญและกำลังใจที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทหารไทยรบเพื่อปกป้องบ้านเกิด รบด้วยความมั่นใจในเพื่อนร่วมทีมและอาวุธยุทโธปกรณ์ ในขณะที่ฝ่ายตรงข้าม เมื่อเจอเข้ากับอำนาจการยิงที่เหนือกว่า ก็พร้อมที่จะทิ้งภารกิจและเอาตัวรอด นี่คือบทเรียนราคาแพงที่แสดงให้เห็นว่าการมีอาวุธหรือกำลังพลเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถชนะสงครามได้ หากปราศจากจิตใจที่เข้มแข็งและยุทธวิธีที่ถูกต้อง เหตุการณ์นี้ยังชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการข่าวและสงครามจิตวิทยา ฝ่ายไทยเราเลือกที่จะใช้ความจริงเข้าสู้ ปล่อยคลิปหลักฐานที่ชัดเจนออกมาโดยไม่ต้องปรุงแต่ง ในขณะที่อีกฝ่ายต้องใช้การสร้างภาพเพื่อปลอบประโลมความรู้สึกของคนในชาติ แต่ความจริงก็คือความจริงครับ เมื่อโลกเห็นคลิปนี้แล้วคำว่าฮีโร่ที่พวกเขาพยายามแปะป้ายให้กับทหารทั้ง 18 นายนั้น มันกลายเป็นเรื่องตลกร้ายในสายตาชาวโลกไปทันที เราต้องขอชื่นชมทหารหาญทุกนายจากหน่วยเฉพาะกิจกองพันทหารม้าที่ 614 และกองทัพภาคที่ 2 ที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติได้อย่างสมบูรณ์แบบ พวกท่านคือฮีโร่ตัวจริงที่ไม่ต้องมีการจัดฉาก ไม่ต้องมีดอกไม้พลาสติกมาต้อนรับ แต่มีเกียรติยศและความภูมิใจที่ได้ปกป้องผืนแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลาน เรื่องราวที่ซำแตนี้จะเป็นตำนานเล่าขานสืบไป ถึงความกล้าหาญของทหารม้าไทย และความน่าอับอายของผู้ที่พยายามรุกรานแต่ต้องพ่ายแพ้กลับไป ยุทโธปกรณ์ของเราอาจจะดูน่าเกรงขาม แต่สิ่งที่น่าเกรงขามกว่าคือหัวใจของทหารไทยที่ไม่เคยถอยกับศัตรูหน้าไหน ท้ายที่สุดนี้เหตุการณ์นี้สอนให้เรารู้ว่าอย่าตัดสินอะไรเพียงแค่ภาพที่สื่อบางสำนักพยายามนำเสนอ แต่ต้องดูที่ข้อเท็จจริงและหลักฐานเชิงประจักษ์ และที่สำคัญที่สุด เราคนไทยต้องรวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียว สนับสนุนและให้กำลังใจทหารหาญของเราที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดน เพราะพวกเขาคือรั้วของชาติที่เสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อให้พวกเราได้นอนหลับอย่างสบายในทุกค่ำคืน ขอบคุณที่ติดตามรับชมการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญทางทหารและความมั่นคงที่ท่านควรรู้ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ